ผลงานของ
ขาผมหด
พลังสีฟ้าแล้วก็น้ำแดงครับผมวันนี้
ไอ้นี่ก็นอนมาเอ็นมาผมก็หดอยู่
น้ำแดงเราเป็นพระเอกนะครับนี่หมูนี่ครับ ทั้งหมดนี้ยี่สิบสี่ตัวครับผมพี่น้องนี่ ฝนตกๆนี่แห้งนะครับนี่
พอได้อยู่ไหมอย่างเงี้ย
พอได้อยู่แล้ว
ได้
ยี่สิบสี่ ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี คอยไมโลบุรีกับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีครับผม
พาหน่อยกับไมโลบุรีครับผมมื้อนี้ก็อาจารย์สารห้องไปอีกแล้วครับหนีไปอีกแล้ว เฝ้าหลายเห็นไม้อย่างนี้ครับผมแล้วก็ เป็นไม้ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ไหมครับเราจะให้เบิ่งไม้ครับผมมื้อนี้ก็มาอยู่นครนายกคือกัน ไม้นี้เรามาสองรอบเนาะ
ครับผมสองรอบ
นี่รอบที่สามของเราครับผม
รอบสามแล้วครับผม
จะเป็นไงรอบนี้คิดว่า
ก็ ไม่พูดเยอะพี่
<laughs> เดี๋ยวก็เบิ่งผลงานนะครับเด้อเสียเวลานี่ครับ เพิ่นวานไม้เลยครับนี่ เพิ่นวานเพิ่นแล้วครับผมพี่น้องเขาที่ไปกัน ดูว่าจะมีหรือเปล่านะครับเนาะ นี่ บรรยากาศ ท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้ไม่น่าจะมีฝนครับผม เราจะไปดูกัน <laughs> มีฝนนี่หนูหรือเปล่า นี่ครับผม หมายไปนะ เขาหว่านข้าวหมดแล้วครับทางนี้ เราจะเดินไปนู่นครับไปถึงทางรถไฟนะครับผมมันมีทางรถไฟอยู่นู่นครับผม เราจะให้พาน้อยไปคุณนี่ไปเดิน ไปเจอกับเจ้าของนานู่นนะครับเราจะแวะคุยกับเจ้าของนานิดนึง นะครับผม เผื่อว่า จะได้สอบถามนะครับขออนุญาตท่านด้วยนะครับเขา ขออนุญาตเจ้าของนาด้วยนะครับผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จบ่วงครับนี่เดี๋ยว นี่เดี๋ยวจะมาเสียบบ่วงนี่แหละคลิปบ่วงอยู่นี่แหละ <laughs> ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ้งครับผมเห็นหมายที่ไทยเบิ้งนะครับเนาะ งานเสียไรบอกลายาครับผมลุยเลย โอ้บรรยากาศงามใช่ปะ ผมพี่น้องนี่ แรกให้พัดหน่อยเปิดประเด็นกันเลยครับผมนี่ครับ น่าสงสัยครับมันมีรอยขี้อะไรนะครับเนี่ยมีรอยกัดหญ้าเก่าแล้วนี่เฮ้ยกัดใหม่ๆนี่มาเนี่ยนี่ไงนี่ไงรอยกัดใหม่ๆ เราจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ผมนี่ครับ กับเราจะ กันไว้นะครับ ผมวางเป็นรูปเกือกม้านะครับผม เหมือนเออเขาเรียกอะไรวะ ทำซองทำซองทำซองครับผมนี่ ทำซองบังไว้ข้างหลังเดี๋ยวจะให้ตอนวางถ่ายให้ดูครับผม อ่ะเล่นน้ำแดงเหรอวันนี้
น้ำแดงครับ
อ้าวครับผมมา โปรโมทน้ำแดงสักหน่อย <laughs> น้ำแดงให้ไหมลูกนี่ครับขีดใส่ข้าวโพดแห้งนะครับเด้อ อ่าน้ำแดงขีดใส่ข้าวโพดแห้งแล้วก็สีฟ้าขีดใส่ขี้ใต้นิ่มครับผม นะครับโอ้กลับใหม่ด้วยวันนี้
กลับใหม่ครับผม
เบอร์กลับใหม่มาอีกสิบอัน
ใช่
เอานี่ครับงามเลยครับนี่บอย สวยงามครับผมกับใหม่หอยไหมลพบุรีนะครับกับเหล็กโมดิฟายนะครับเนาะสนใจทักแชทเพจไหมลพบุรีนะครับเด้อมันจะเป็นกับน้ำหอมเหยื่อขี้ใต้นิ่มข้าวโพดแห้งน้ำหอมน้ำแดงเกี่ยวกับพลังสีฟ้า กับเหล็กโมดิฟายนะครับหรือว่าจะเป็นหนูสด ปลาไหลครับปลาไหลช่วงนี้ยังพันมีนะครับเดี๋ยวรอกันครับผมหนูตอนนี้ก็เบิดแล้วรอกันครับผม เดี๋ยววันอังคารทักแชทใหม่ครับผมเจอกัน
ปิดไม่ทัน
เออผลิตไม่ทันครับผมเพราะว่าเราหาสดนะครับ ผมเราไม่ได้เป็นหนู
สต็อกไม่มีแล้ว
แบบว่าเขาเรียกว่าหนูเลี้ยงนะคนถามว่าหนูเลี้ยงบ่หนูเลี้ยงบ่เห็นได้หลายๆบ่แมนครับนี่ครับน้ำแดงครับผมติดเข้าไป หอมละมุน อ่าสองสามที่ครับผม ฉีดเข้าไปแล้วรู้สึกหิวข้าวเลย นะครับข้าวหน่อยบอกหิวข้าวเลยครับว่า นี่โอเคครับวางเลยครับเดี๋ยวจะวางเบิ้ง วิธีการวางเขาตรวจไว้เนี่ย นี่นะครับ เราจะให้มันอยู่ในป่าตูดกลับเราจะอยู่ในป่าแต่ให้ดูด้วยครับว่ามีอะไรขัดหรือเปล่านะครับน้องนี่ครับ นี่ครับเราจะวางไว้เราจะ ทำซองไว้อย่างนี้ครับผม อืมทำอย่างเขาขี้ใหม่ๆนะ มันน่าจะวิ่งอยู่เนี่ยนี่ รอยวิ่งมานี่ครับผมเห็นไหม วิ่งมานี่มากัดหญ้านี่รอยกัดเมื่อคืน หรือเมื่อวานนี่ครับนี่นี่รอยนี้ครับ เอานี่ครับอยู่อย่างนี้นะครับผมน้ำแดง แรงฤทธิ์ของไหมลพบุรีครับผม นี่ครับผมน้ำแดงของไหมลพบุรี เดี๋ยวรอชมผลงานครับวันนี้ว่าน้ำแดงทำงานบ้างครับเนาะ เหมาะสำหรับแบบไหนครับเหมาะสำหรับไม้แห้งแบบนี้ครับผมแล้วก็ ไม้ไปซ้ำรอยเดิมนะครับผมซ้ำไม้เก่าคนอื่นอย่างนี้ครับผม น้ำแดงเราจะเปลี่ยนกลิ่นไปเลยบางคนถามว่า น้ำแดงกับสีฟ้าต่างกันยังไงต่างกันที่กลิ่นครับผมนี่ครับกลิ่นเลยแล้วก็วิธีการใช้นะครับผมเนาะ ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับผมกลิ่นกลิ่นเปลี่ยนไปเลยครับผม สำหรับคนที่เคยใช้นะครับ จะรู้ดีว่าเป็นยังไงครับเนาะเอา ไปต่อครับพี่น้องมาดิแยกย้ายกันเลยครับเด้อเอาครับผมพี่น้องมาเจอนี่ครับผมพี่น้องนี่ โอ้โหรอยขุดพุนเลยครับนี่ครับ นี่ ขุดรอยขุดรอยขุดนี่ขุดเป็นพุนเลยครับผมเราจะ เอาไว้ตรงตรงนี้ ตรงนี้ เอารองเท้าบูทนะครับ ทำให้มันเป็น ห่วงมาเออ เหยียบลงไว้นี่ครับนี่ โอ้อันนี้หมายนี้เราจะใช้ไอ้หมายนี้เราจะใช้พลังสีฟ้านะครับผมเพราะว่าเป็นมันเปียกชื้นอย่างนี้ครับผม นี่ครับทำไว้อย่างนี้อ่ะ เราจะเหยียบหมายนิดนึง นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามวิธีการวางไว้แบบไหนให้มันได้ได้ได้ตัวครับผมนี่ครับ เติมไม้แบบนี้เห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวให้ดูครับนี่รอยขุดมัน รอยขุดนี้จะใช้ขี้ใต้นิ่มเออนี่ครับผมกลับใหม่ๆ ใช้ไป
แล้วมันแข็งก็ตากแดดซะหน่อย
อ่าบางคนได้ไปเสียบไม่เข้า คือว่าขี้ใต้พอมันโดนความเย็นถ้ามันจะคืนตัวครับผม ก่อนเราจะออกมาใช้ก็คือตากแดดสักหนึ่งสิบนาทียี่สิบนาทีนะครับผม รับรองว่าใช้ได้แน่นอน อืมจัดไปหมายเนี่ย
โอ้
อุ้ยโอ้ยหก อ๋อครับผมไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่งั้นเออเออไม่ต้องแบกหญ้าทางนี้ออกดิจะแบกออกทำไมล่ะ
อย่างนี้เหรอ
ขึ้นมาเออวางบนหญ้า วางให้มันทับหญ้า เออ หนูบางทีหญ้าสองสามเส้นมันก็ไม่วิ่งนะ นี่ครับนี่ นี่ครับวิธีระวางนี่ ถือขีดด้วยพลังสีฟ้าหนึ่งดอก พลังสีฟ้าขวดใหม่ดีกว่าจัดไป ขวดใหม่ให้หน่อย ใหม่ทุกอย่างครับวันนี้ <laughs> นะ
ใหม่ทุกอย่างเลยใช่
เก่าอยู่อย่างเดียว เก่าอย่างเดียวคนที่บ้าน จัดไปครับพี่น้องเอาขีดไปสองที่ครับผม โอเคโอเคของใหม่เอาอีกสักที่หนึ่งของใหม่
ของใหม่ของใหม่
เออครับกินครับผมนี่ครับ ดูที่เจ้าของรอยมันจะเข้ามาไหมครับนี่เราเรียกมันมาแล้ว ด้วยพลังสีฟ้าฉีดไปสองสามทีครับผม ชอบเบิ้ล <laughs> รอยมันมาทางนู้นนะ มันน่าจะวิ่งมาตามขนาด ตกลงจะไปขนาดไหนจะไปขนาดนี้หรือไปขนาดนู้น เออไปขนาดนู้นเหรอ โอเคไปเอาไปครับผมแยกย้ายกัน สองไม้แล้วมาพลังสีฟ้าน้ำแดงไปแล้วคนละหนึ่งโบก กับพันหน่อยครับผมไปเดี๋ยวเจอกันครับผมเดี๋ยวรอรุ่นกัน ไปพาไปหาของหูไหมนี่ครับพี่น้องพ่อมาแยกมาจากพันหน่อยนะพี่น้องมึงสังเกตมึงครับเนี่ย เป็นคุยหนูไม่ขี่มันพร้อมนะครับ เหมือนกับว่ามันจะวิ่งไปวิ่งมาแถวนี้ครับผมเนี่ย นี่รอยเตียนนี่ครับเห็นไหมครับนี่ เหมือนรอยมันวิ่งครับเนี่ย เอาผมสีนี่จะฉีดใช้น้ำแดงครับ นี่ครับน้ำแดง แฮริสขอให้ไหมลพบุรีครับผม จัดไปพี่น้องนี่ น้ำแดงใช้คู่กับข้าวโพดแห้งครับผม อ๋อไปละ สองที่สามที่ครับผมได้ครับผมเนาะ น้ำแดงครับผมนี่ครับจัดไปครับพี่น้อง สุดยอด เรารอชมผลงานครับผมจะเป็นไงครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับผมเมืองหมายครับครับผม สุดยอดเลย ครับผมพี่น้องเห็นไหมครับนี่ พี่น้องเห็นหูหนอมากครับไม่ขี่ได้ไหมผมเอาไปไหมนะ ขี่ไม่ไหมขี่มาขึ้นเนี่ยครับเนี่ย ใช่ไปครับขี่สองที่ครับผมพลังสีฟ้า นี่ครับแค่นี้พ่อครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะเป็นไหนเนาะนี่ เดี๋ยวพลังสีฟ้าจัดไปครับผม อ๋อครับผมพี่น้องมันเลี้ยวแล้วเด้อบ้านนี้นี่ครับตำทั่ว นี่ครับตำทั่วกินแบบบ้านๆ ทอดไข่ของอาจารย์ ทอดไข่อาจารย์ตำทั่วไหมครับผม <laughs> มาเป็นไง เบิ่งกระโดดสภาพ คักปัญญา แสบเลยวะ รับรองได้เลียมือเนี่ย เพราะกินมือ อืมนี่ครับผมพี่น้องมาแซ่บกันครับผมตรวจเลยข้าวเหนียวฮ้อน เต็มติ๊บพุ่น ไอออกคนห้วนบ่ โอ้เอาอาจารย์ซัดไป กินมาแซ่บกันนะครับทุกคนครับผม โอ้สวัสดียามมื้อเช้าครับผมพี่น้อง ซี่ความหมายบุรีครับหมายบุรีพานหน่อยครับผมปุ่น สิพยายามฝนตก พี่ต้องเบิ่งน้ำเขาเพิ่นได้ใช่เบิ่ง นี่เพราะบ้านเขาเมื่อคืนน้ำขาวเพียบเลยครับมึง อะไร
ทางด่วน
ทางด่วน จัดมันสักหน่อยที่ทางด่วนว่าจะมาจัดแล้วฝนตกพี่น้องเอ้ยไม่ได้จัด แสดงรูอยู่นี่เหรอ แสดงรูอยู่ใต้นี้แหละ เดี๋ยวเบิ่งสภาพวันนี้เขาจะได้ดูสักตัวบ่พี่น้องว่า ไปเบิ่งกัน <laughs> แห้งไว
แห้งไวแห้งไวเหมือนกันนะเนี่ย
เขาระบายน้ำดิแสดงเขาสูบน้ำออกทางนู้น เขาปิดทางนู้นไว้เปล่า ทางนี้สูบน้ำออกทางนี้เนี่ย
เมื่อคืนที่เดินมา
น้ำขาวเพียบเลย เขาปล่อยแสดงว่าทางนู้นดึงน้ำออกช่วยเงี้ย โอ้โหพี่น้องมันกั้นน้ำด้วย นี่ว่าจะมาเสียบรูข้องนี่พี่น้องตัวโอ้โห ฝนตกอย่างแรง โอ้ยมาเสียบพี่น้อง อืมเดี๋ยว เบิ่งน้ำไหลพุ่มพำพุ่มพำพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ น้ำกำลังไหลเลยครับ เห็นปะ พี่น้องว่า แต่ว่ามื้อนี้เขาจะเป็นจังไดครับเดี๋ยวเบิ่งนำกัน สิมานส่ำใด อุตส่าห์ว่าที่เด็ดเนี่ย ขึ้นเด้ ที่แรกตรงนี้ว่าจะมาตั้งกล้องนะครับพี่น้องที่ว่าเราดู เอาไหม เอากระแปลกนะสวนกบ เอากระแปลกเลยวะหลังแรกก็บ่เอาพี่น้องผม อื้อหือยุงบัดนี้พี่น้องลืมหมวก อืม เสร็จแล้ว เป็นไง โอ้อยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง เห็นปะ เหมือนเดิมฝนมาตก เก็บครับผม คนโทรมาสร้างเซลหนูก็โทษพี่น้อง เราโหเลี้ยงหมูกัน <laughs> บอกว่าจะเพิ่งอย่าเพิ่งก็บ่ฟัง โอ้ตายแล้ว ที่ว่าที่เด็ดของเราเนี่ยครับโอ้มันกวดมันอย่าง โอ้คือสิบ่ออกมาครับฝนตกแห้งไป ไปทางได้ถือไทยบ้างนะครับเด้อเบิ่ง ไปลุ้นร่วมกันนำมือนี่เขาจะได้จักตัวเนาะครับเช้านี้เมืองน้ำท่วมมือ พูดขาวเพียบพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ยพี่น้องผมว่าอยากเสื้อปะ นี่ผมว่าผมว่าผมพออย่างสักอย่างหนึ่งแล้วครับลุง ฮึบ ฮึบเอ้า ฝนตกตกกับบ่ย่านไว้พลังสีฟ้าบ่ครับนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน เอาพลังสีฟ้าครับผมพี่น้องนี่ นึกเห็นเบิ่งได้เห็นบ่ครับนี่ เฮ้ย มึงจะรอแหล่วะ ฝนตกตกกับพี่น้อง อืม เป็นไหน อึ๊บอึ๊บ นี่ เป็นไงครับ เนี่ย นี่รอแหล่ครับพลังสีฟ้าตัว เป็นไงครับกับเหล็กมวยไฟเราเห็นไหมล็อก นี่ล็อกกรามล็อกคอไว้แล้วก็ นี่ครับกกหูเลยครับวันนี้ ตัวแรกของเราครับผมฝนตกตกอ้าว จัดไปพี่น้องเอ้ย ฝนตกกับว่ายานครับ ขอให้มีตัวครับผมจัดไปพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้องแล้วมาบัง หมดก่อนผมใส่ไว้รู้สึกสิลันฟ้าว่าหลัง โอ้ ผมใส่ไว้นี่ โอ้โห ครับผมหายครับนี่ผมว่างไว้นี่ เงี้ยดำแดงเฮ้ยอ้าว เรียบร้อยแล้วครับผมนี่นี่ อืมนี่ พี่น้องเบิ้ง <laughs> สักสิห้องสิให้เพลงยังดีพี่น้องเอ้ย หมายฝนมาอีกแล้วพี่น้องมุนฝุ่น ฝุ่นครับ โอ้โห ฝนตกหอดใส่เนาะพี่น้องเอ้ย อืมไม่ไหมกัน อุกอ่างน้ำฝนครับผมรถออกก็ได้ครับพี่น้องครับเฮ้ย เอาน้ำแดงผมสู่ฝนน่ะพี่น้องเบิ้ง โอ้โหไอ้นี่มันแมวครับผมเนี่ย พี่น้องมึงได้นี่นี่เบิ้ง อือหือดำคือมือครับผมพี่น้องผม นี่ผมว่างไว้หันครับ นี่ผมว่างไว้ทั้งนี้เห็นปะ เฮ้ยเม็ดข้าวโพดร่นนะครับเนี่ย เนี่ย น้ำแดงครับผมว้าว โอ้น้ำแดงพระเอกเลยมือเนี่ย น้ำแดงมาสองแล้วครับผม อือ หือพี่น้องว่า ปาดโพ เข่าเต็มเต็มเห็นปะครับ กับเฮาเห็นปะ กับเหล็กมวยไฟได้องศาครับจมูกจุเหยื่อครับผมปุ๊บเห็นไหม แล้วจะพอกลับลั่นปุ๊บมันจะถอยนิดนึงครับผมเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมเข้าลึกไม่ลึกพี่น้องดูมือมันเห็นไหมครับ นี่สังเกตเลย นี่มันไม่เคยเหยื่อครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป๊ะพอดีครับผมเห็นไหมที่เขาถอยนิดนึงหลุดมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งไม่หลุดเห็นไหมครับ นี่กับเหล็กมวยไฟ มันต้องได้องศาแบบนี้ครับผมรับรอง ตัวเป็นโลก็ไม่เหลือครับผมนี่ เอาไปครับผมพี่น้องใครสนใจชุดกับเหล็กมวยไฟของไอ้ไหมลพบุรีนะครับผมรู้ว่า นะพบความชุดครับพบเหยื่อมีทั้งเหยื่อเนี่ยน้ำแดงใส่กับข้าวโพดอย่างนี้นะครับผมแจ๋วพี่น้องเอ้ยสนใจทักแชทเพจไอ้ไหมลพบุรีครับผม ข้างหน้านะครับผมพี่น้องเป็นไง จะมีสักตัวไหม รุ่นเหรอ ยามได้บัด นี่ครับผมว่า อันนี้น่าจะเป็นเหยื่อขี้ใต้ครับผม โอ้บ่เอาครับผมบ่เอาบ่เอา แม่อะไรวิ ไปต่อครับพี่น้องดูน้ำกันเลยเดี๋ยวอยากเก็บกลับกันนี่ครับผมเรื่องนี้ผมว่าผมหน่อยทายไว้พี่น้องเบิ่ง แต่ผมเห็นตัวหนูแล้วครับผมพี่น้องนี่ พี่น้องเห็นหมดเปียกหมด อันนี้ออกหัวค่ำเลย นี่ครับ รถไฟไหม้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ออกหัวค่ำพี่น้องเรียบร้อย พลังสีฟ้าเหยื่อหาย อะไรครับรถไฟ ชีวิตได้ไหมเนี่ยบ่เคยขาดรถไฟครับไปใช้กับพ่อตลอด แจ๋วพี่น้องสุดยอดรถไฟไทย มู จากน้ำมันไปใส่เนาะ ตัวนี้เหยื่อเขาหายพี่น้อง แสดงว่าไม่มูว่าเอาเหยื่อเข้าไปครับ นี่ออกหัวค่ำอยู่นี่ ออกขอนแจงแข็งกระแดอยู่ครับนี่ออกเด็กอยู่เลย ลุยน้ำมาครับนี่ เออแจ๋วไหมล็อกคอเหมือนเดิมครับผมกลับของไหม ไม่ต้องกลัวครับผม เรียบร้อย อืมแจ๋วผมเกือบลืมกลับหลังนี้ผมหมายเขาตกไปพุ่น เบิ่งลูกพี่น้องว่ามีตัวบ่น้ำแดงอย่างนี้แล้วครับผมพี่น้องฮึบโอ้โห โอ้พี่ครับเห็นมั้ยพี่น้อง มันตกลงไปในรูครับผมนี่ เดี๋ยวตัวขึ้นมาให้เบิ่งครับผม น้ำแดงเราเป็นพระเอกครับวันนี้ ว้าว รอยมันกัดผมวางไว้บนนี้เลยครับผมวางไว้บนนี้เลย โอ้โหไม่ธรรมดา นะครับล็อกคอเหมือนเดิมเหมือนกับเรา องศาเป๊ะเห็นไหม จมูกถึงเหยื่อ ล็อกคอครับผมนี่แจ๋วเห็นไหมครับ น้ำแดงเราเป็นพระเอกครับผมแจ๋ว มาเบิ่งโซนหลังสุดท้ายของไอ้ไหม มึงนี่ ลาดไปก่อน เมื่อถึงที่ผมว่าผมเห็นตัวแล้วครับผมนี่ พี่น้องขวดน้ำหอมหายจากไหนนี่ครับผม บักใหญ่เลยครับผมนี่ เป็นไง ขวดขอนแจ้งครับผมนี่ อืมเป็นไงคุณ อืมถอยไว้ขนาดว่าแต่ว่ากับบ่พ้นครับผม กับเหล็กของเราซัดเข้ามาเต็มเต็ม หนึ่งโบกนี่เป็นไง เห็นบ่ถอยถอยไว้ครับแต่ว่า ดูความแข็งของกับเขาครับผม ฟาดแค่นี้ครับ เรียบร้อยเห็นบ่นี่ มันถอยเร็วครับตัวนี้แสดงว่าประสบการณ์เยอะ จัดการครับประสบการณ์เท่าโชคชวนนะตัวนี้ ถอยเยอะครับผมเอา เก็บครับพี่น้อง ไปดูกันต่อข้างใน หาขวดน้ำหอมมันพออยู่เจ้ามันหล่นหายอะไรไหน นะครับข้างในเราดิ เอากลับหายพี่น้องมึงนี่ ผมว่าผมใส่ไว้นี่นะ นี่ไงครับ เห็นที่เสียกนี่ นี่ครับ โอ้ โหน้ำแดงเขาพลาดครับพี่น้อง เอาจังไหนจังหวะสั่นวะ นี่พี่น้องน้ำแดง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาแก้เมื่อฝนมันตกครับผม โอ้โห พี่น้องมันกินขี้กันมา กัดไม่กัดเกา นี่ หลังนี้บ่เอาครับ อืม ผมใส่แบบปูพรมเลยครับผม ฟังเสียงกลับเขา ใส่แบบปูพรมเลยตรงนี้ เอ๊ะขวดน้ำหอมมันหล่นตรงไหนเนาะก็บ่เห็นพี่น้อง อืม กับผมหาอีกพี่น้องอ้าวเรียบร้อยสิครับนี่ พี่น้องเห็นปะนี่ นี่เห็นไหมครับน่ะ เรียบร้อยโดนใหม่ๆเลยครับนี่เห็นไหมนี่ พี่น้องเบิ้งวาย ผมว่างไว้นี่ครับนี่เห็นปะห้อยขี่มัน มันว่างปีกได้ครับแต่ว่า เมื่อวานฝนตกหนีฝนพร้อม ไม่หนีแต่ว่าเปียกเบิดเรียบร้อยครับหนูกำลังวัยรุ่นเลยนี่ หนูรุ่นงามๆครับมาล็อกคอคือเก่าครับผมอ๋อไม่ต้องห่วง นี่เว้ยสุดยอดหัวแตก ไปครับผมหอมอยู่ใส่ไม่เห็นบัดนี้โอ้พาหน่อยมั้งครับ <laughs> ไปหนาไปหลังนี่หลังนี่พี่ยังไม่ดูนะพี่ลืมไม่รู้เหมือนกัน เพื่อไปแต่ปมเอามาปู เอาไหม
โอ้ร้านนี้ มันหงายท้อง
ไงท้องเหรอ หรือว่ากลับไงท้อง ตัวเล็กมากวนก่อนหรือเปล่า อือหือ โอ้เขาใส่ถุงเล็กมาเหรอ ฝนมันตกไม่น้องเอ้ย พอได้อยู่นี่ ห้าหกตัว อืม ได้ชุดใส่ดีเถอะ <laughs> ชุดใส่ดีเถอะ <laughs> ไปแล้วตัวเองเลยทางนู้นอีกไม่ใช่เหรอ เอาครับพี่น้องวันนี้เขามาสรุปผลงานกันครับผมพลาดลั่นกันมาฮอดแล้ว ฮอดดีกว่าเมื่อคืนหนีไปนอนปั๊มนะครับ ทั้งนี้นอนในรถพี่น้องเบิ่งดูเสียสามคนโคตรอยู่ปันยังรถเลย เอามาเบิ่งผลงานนะครับนี่ฝนตกๆครับ
ไม่ได้ตายเมื่อเช้า
ผลงานของพลังสีฟ้าแล้วก็น้ำแดงครับผมวันนี้
ก็นอนมาเอ็นมาผมก็หดอยู่
น้ำแดงเราเป็นพระเอกนะครับนี่นี่ครับ ทั้งหมดนี้ยี่สิบสี่ตัวครับผมพี่น้อง ฝนตกๆนี่แห้งนะครับนี่
ได้อยู่ไหมอย่างเงี้ย
พอได้อยู่แล้วยี่สิบสี่ วันนั้นเรายังได้ให้สิบหกตัวเนาะ
บอลไก่
บอลไก่สิบหกวันนี้เรามานี่ครับ ยี่สิบสี่ตัวนะครับไซส์สวยๆครับผมใช่ไหม ใช่แล้วยี่สิบสี่เพราะเราสองคนคนละเจ็ด อาจารย์คนเดียวสิบคน อ๋ออาจารย์เนาะน้อยกว่าลูก <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะครับนะนี่ครับผลงาน สนใจน้ำหอม น้ำแดงหอยไหมหรือว่าพลังสีฟ้าหอยไหมกะ ชุดอุปกรณ์ดักหนูทักแชทเพจไหมลพบุรีครับเด้อมีคนจัดการให้เรียบร้อยครับผมน้ำส่งสินค้า ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมแต่ว่ารอบส่งสินค้ากะทิวัน จันทร์พุธศุกร์นะครับผมอาทิตย์หนึ่งเราส่งสามวันนะครับผม ให้ไม่ให้เอ็ดมินมีเวลาพักนะครับคนเลี้ยงหลานหน่อยพ่อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันไหมครับมื้อนี้ว่าฝนตกสมัยนี่ เป็นไง แถวเนี่ย เอาเจอกันไหมครับผมมื้อแลง มื้อนี้จะเป็นไงก็ว่ากันครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
เอาพารันมาหอด